วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 จะมีการดำเนินการโอนเงินเบี้ยยังชีพพิเศษของผู้สูงอายุ เช็คตารางการโอนเงินเบี้ยยังชีพพิเศษผู้สูงอายุปี 2565 ตามครม.อนุมัติดังนี้ครับ สำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดนะครับซึ่งทางครม.อนุมัติช่วยเหลือเป็นเงินพิเศษเพิ่มเติมจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ 100-250 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 6 เดือนนับตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน 2565 ครม.มีมติอนุมัติวงเงิน 8,382.2 ล้านบาทสำหรับจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุรายละ 100-250 บาทต่อคนต่อเดือนตามช่วงอายุตามขั้นบันไดจำนวน 10.9 ล้านคนซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 65 ณ เดือนเมษายน 65 เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจเป็นระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน 2565 สำหรับตารางการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 65 นะครับสำหรับในส่วนของตารางจ่ายเงินพิเศษช่วยเหลือผู้สูงอายุนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 3 งวดได้แก่ 1 งวดแรกจ่ายวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 โดยจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษครั้งเดียวนะครับอันนี้ทบเป็น 4 เดือนย้อนหลังตั้งแต่เมษายนถึงกันกรกฎาคม 65 นะครับนับมาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเป็น 4 เดือนย้อนหลังให้นะครับจ่ายวันที่ 19 กรกฎาคม 65 งวดที่ 2 จ่ายวันที่ 19 สิงหาคม 65 เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษของเดือน สิงหาคม 65 และงวดสุดท้ายคือจ่ายวันที่ 19 กันยายน 65 เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษของเดือนกันยายน 65 ก็รวมแล้วเป็น 3 งวดนะครับแต่ว่างวดแรกจะจ่ายทีเดียว ทบ 4 เดือน อีก 2 งวดก็เป็นของเดือนนั้นๆรวมก็เป็น 6 เดือนพอดีตามปีงบประมาณของครม.อนุมัติก็คือ 6 เดือนช่วยตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน 65 นั่นเอง ได้จำนวนเท่าไหร่ก็คือได้ตามขั้นบันไดแล้วก็เพิ่มเข้าไปตามขั้นบันไดนะครับ สำหรับเงินที่จะโอนเงิน เข้าบัญชีของผู้สูงอายุนะครับก็จะได้รับตามยอดดังนี้ครับอายุ 60-60 ปีรับเบี้ยยังชีพไปแล้ว600 บาทต่อคนต่อเดือนก็จะได้รับพิเศษอีก100 บาทต่อคนต่อเดือนรวมเป็น700 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับส่วน อายุ 70-79 ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ700 บาทต่อคนต่อเดือนรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก150 บาทต่อคนต่อเดือนรวมเป็น850 บาทต่อคนต่อเดือนอายุ 80-89 ปีเบี้ยยังชีพได้รับ800 บาทต่อคนต่อเดือนอยู่แล้วแล้วรับพิเศษอีก เพิ่มเป็น200 บาท ต่อคนต่อเดือนก็จะรวมเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนแล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มอีก250 บาทต่อคนต่อเดือนก็จะเป็น 1,250 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสำหรับในส่วนของการรวมเงิน เป็นเงินเบี้ยยังชีพพิเศษนี้รวมกับเบี้ยยังชีพปกติทีนี้นะครับเงินเบี้ยยังชีพปกติได้ไปแล้วนะครับซึ่ง ทีนี้นะครับสรุปดังนี้สำหรับการโอนเงินนะครับในเดือนกรกฎาคมก็โอนเบี้ยยังชีพปกติ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเงินเบี้ยยังชีพปกติกับเงินเบี้ยยังชีพที่เป็นเงินพิเศษนี้จะได้คนละวันกันเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับวันที่19กรกฎาคมก็จะได้เป็นเงินเบี้ยยังชีพพิเศษนะครับคือปกติได้แล้วไม่เกี่ยวนะครับเอาแค่พิเศษพิเศษก็คือ4เดือน4เดือนตาม เกณฑ์ที่ทางครม.อนุมัติช่วยเหลือก็คือ100ถึง250บาทต่อคนต่อเดือน ตกเบิก จ่ายทบ4เดือนก็เอา4เข้าไปคูณนะครับก็จะได้รับประมาณ400ถึง 1,000 บาทนั่นเองนะครับเงินที่จะเข้าวันที่19กรกฎาคม2565สำหรับผู้สูงอายุเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดนั่นเองครับชัดเจนนะครับ